สวัสดีครับพี่น้องครับ น้อง FC ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามครับช่อง โชกุนใบบุญอุปกรณ์ไก่ชนนะครับ ผมก็ขอบคุณนะพี่น้องทุกคนนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ผม ก็แต่บ่มีพี่มีน้องเข้ามาติดตามก็ ก็บ่มีถึงป่านนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาติดตาม เดี๋ยวมื้อนี้ผม สิมีชุดเลี้ยงนะครับ ชุดเลี้ยง มาแจกพี่แจกน้องนะครับ ผมก็เป็นชุดเลี้ยงไอ ชุดเลี้ยงครับเลี้ยงชนนะครับ ของทาง Energy นะครับ ผมก็สามตัวนี้นะครับก็ แจกพี่น้อง FC ที่กดติดตามนะครับ ผมก็ ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับ พี่น้อง ที่ติดตามกันนะครับ ผม ครับ สำหรับพี่น้องชาวไก่ ทุกท่านนะครับก็จะมียาเลี้ยงครับ ครับผม มียาเลี้ยงเป็นมาแจกนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามนะครับผม ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ เป็นถ่ายทอดสดนะครับก็ลองลองถ่ายทอดสดมึงนะครับ ผม ก็บ่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่าครับ ผมก็ถ้าบ่ ชัดบ่ชัดก็บอกเลยนะครับ ผม ครับ เดี๋ยวมื้อนี้มีชุดเลี้ยงนะครับชุดเลี้ยงไก่เข้ามามาแจกครับ มาแจกแจกหนึ่งชุดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจครับก็ลงเบอร์โทรไว้ใต้ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับผม ใต้คอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวมื้อนี้ผมแจกแจกชุดเลี้ยงชุดหนึ่งครับก็ชุดเป็นชุดของ Energy นะครับ ครับ ชุดของ Energy ครับก็ลง คอมเมนต์ข้างล่างครับเบอร์โทรที่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจับฉลากแจกครับ ก็แทนตอบแทน พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะ ทางร้านโชกุนใบบุญอุปกรณ์ไก่ชนนะครับผม ครับ ก็ลง ซื้อได้ใต้คอมเมนต์เลยครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับผมครับ ก็ผมมีจับครับก็ จับวันที่ เดี๋ยวจับสิ้นเดือนนะครับผมจะจับฉลากสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่าให้พี่น้องได้ลงหลายๆครับครับ ครับผม จับฉลาก แล้วก็ส่งให้ให้ฟรีนะครับ คือชุดหนึ่งนะครับผมชุดหนึ่ง ครับเป็นการตอบแทนพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา ติดตามครับ ติดตามครับผม ก็บ่มี มีอย่างไรครับก็ จะถ้ามีไก่สายพันธุ์ดีๆก็จะมาแบ่งครับ แบ่ง แล้วก็ผู้ใดต้องการยาเลี้ยงหรือยา ยาต่างๆครับสำหรับไก่ก็เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ครับผมก็ มื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ เป็นคลิปที่ว่าขอบตอบแทน ขอบคุณพี่น้องครับ ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ ผมแจกให้นะครับก็ เดี๋ยวก็มีไก่แจกนะครับไก่ไก่แจกครับใส่เลือดดีๆเดี๋ยวมาแจกให้ ให้พี่ให้น้องนะครับที่เขามาติดตาม มื้อนี้เดี๋ยวตอบแทนแล้วก็แจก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 ยากันกับชุดเลี้ยงก่อนมา เดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นเดือนผมเอาไก่มาแจกครับแจกพี่แจกน้อง ครับขอบคุณครับ ที่เขามามามาติดตามแล้วก็มารับชมครับผม มื้อนี้ลองลองถ่ายทอดสดเบิ่งครับเพราะว่า มันชัดบ่ครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ถ่ายทอดสด ครับถ่ายแต่คลิป ลงชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวผมแจกนะครับครับผม ส่วนไก่นะครับไก่ก็เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกให้สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนเพราะว่าตอนนี้มัน อายุยังยังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวผมแจกให้คู่หนึ่งนะครับ ครับเพราะว่าตอนนี้ ได้ครับได้ครับ ไก่นะ ลงซื้อครับเดี๋ยวผมแจกแจกแล้วลงซื้อจับฉลากครับครับ ครับครับผมขอบคุณ ครับผมขอบคุณพี่คุณน้องครับที่มาติดตามนะครับผมแจกผมแจกสายเลือดดีๆครับผม ครับ สำหรับคนรากหญ้านะครับ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้แจกแจกแจกยาเลี้ยงก่อนครับยาเลี้ยง แจกยาเลี้ยงไปก่อนครับ ครับผม ครับผู้ใดสนใจก็ ลงซื้อครับลงซื้อใต้คอมเมนต์นะครับเบอร์โทรแล้วครับที่อยู่นะครับผม แล้วก็จับฉลากผมจับฉลากแจกครับครับ แจก แจกมื้ออื่นเช้าเลยครับเอาจับฉลากมื้ออื่นเช้าครับถ้าท่านใดสนใจก็ ลงซื้อไว้เลยนะครับ ผมให้โอกาส คือจับจับมื้ออื่นเช้าครับประมาณ ประมาณเก้าโมงครับผมจับฉลากแจกประมาณเก้าโมงครับ ครับผม ครับบางที่ ประมาณเวลานี้นะครับเพราะว่าผมเข้ากะกะดึกนะครับเพราะว่า หลังจากทำงานมากอ่ะ ก็ประมาณเก้าโมงครับ ขายของแล้วก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังครับประมาณเก้าโมง เดี๋ยวจับฉลากแจกยาชุดนี้นะครับ เป็นยาชุดเลี้ยงนะครับครับผม ครับ ก็เป็นการแจกแทนแทนแทนพี่แทนตอบแทนพี่น้องนะครับผมก็มีแจกเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมแจกให้เรื่อยๆครับ ครับผมเดี๋ยวมีแจกแจกไก่ให้ไปเลี้ยงบ้างครับสายพันธุ์ดีๆไปเลี้ยงครับ ครับผม ผมก็บอกว่าเก่งครับพี่น้อง <laughs> บอกว่าใครเก่งนะครับ ครับมีหยังก็ เกี่ยวกับยาก็เข้ามา สนใจยาตัวไหนก็มาปรึกษาได้นะครับ ครับผมสำหรับเลี้ยงไก่ชนนะครับ ครับ ก็ มื้อนี้เขากะครับเขากะเป็นเสาร์วันจันทร์ก็ได้มีโอกาสครับ มีโอกาสครับเดี๋ยวไอ้ มาพูดคุยครับตอบพี่ตอบแทนพี่ตอบแทนพี่น้องครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าแจกชุดหนึ่งครับครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาจับฉลากแจกกันแจกชุดหนึ่งครับผมสำหรับยาเลี้ยงครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม